สวัสดีครับมื้อนี้ครับแม่โขงออนทัวร์พามาชมบรรยากาศล่าสุดที่ถนนคนเดินหรือว่าตลาดกลางคืนนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ตลาดแห่งนี้ครับนี่เปิดบริการทุกมื้อครับ ตั้งแต่เวลาห้าโมงแลงไปจนฮอด สี่ห้าทุ่มหมดเลยครับ บรรยากาศหลังเลิกเวียกเลิกงานนักเรียนนักศึกษาก็พากันมาย่างมาเลาะมาช้อปปิ้งมาผ่อนคลายครับนี่ น้องเอ้ยทั้งเสื้อผ้าแฟชั่นเสื้อผ้าวัยรุ่นผ้าซิ่นผ้าถุงกระเป๋าสินค้าแบรนด์เนมครับของใช้ราคาถูกก็มีเด้นี่ครับในช่วงหัวค่ำครับมื้อซุ่มนี่คนมาย่างหลายแฮงครับเพราะปานว่างานบุญงานกาชาดบ้านเฮาพุ่นล่ะครับ ครับเสื้อผ้าครับกางเกงยีนเพิ่นขายตัวละห้าสิบพันกีบประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ
แต่นี่ตลาดขายเสื้อผ้า
ตลาดกลางคืนเวียงจันทน์นี่ถือว่าเป็นบ่อนท่องเที่ยวสำคัญเด้
บรรยากาศรอบๆ แม่ก็ ตลอด
เวลาคนไทยที่ข้ามไปเที่ยวสปป.ลาวค้างคืนนี่ครับเพิ่นก็จะพามากันมากินกับข้าวแลงอยู่ริมโขงนะครับเพราะว่ามันจะมีหลายจุดหลายบ่อนให้เรามาช้อปปิ้งหรือว่ามากินข้าวครับมีทั้งร้านซิ้นดาดร้านปิ้งจีนแล้วก็ร้านพวกยำพวกร้านกินดื่มครับอยู่ริมโขงเลยครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะพามาชมร้านขายเสื้อผ้าซึ่งเป็นบ่อนท่องเที่ยวยอดฮิตและก็สำคัญอีกบ่อนหนึ่งในนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ
ขายเกิบเนาะ
ครับนี่คือคลิปบรรยากาศล่าสุดครับถ่ายมื้อต้นเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับสหายเทอรี่เอ็กเวนเจอร์เสี่ยวของแม่โขงออนทัวร์ครับเพิ่นไปออนทัวร์แทนผมในช่วงด่านไทยลาวปิดเพราะว่าป้องกันโควิดมันกระจายระบาดไปหากันนะครับเห็นแล้วก็คิดฮอดได้บัดนี้ครับนี่บรรยากาศเก่าๆที่ผมได้เคยไปเที่ยวไปทัวร์ในช่วงที่ยังบ่มีโรคโควิดระบาดนะครับนี่ผู้คนก็ยังมาเที่ยวมาเลาะมาช้อปปิ้งหลายคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่วัยรุ่นหลังจากเลิกเวียกเลิกงานนักศึกษามดงโดกครับมาซื้อเสื้อผ้าผ้าซิ่นผ้าถุงครับของฝากของต้อนของพี่น้องฝั่งสปป.ลาวครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับบรรยากาศภายในตลาดกลางคืนเวียงจันทน์นี่ครับก็จะเต็มไปด้วยร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นวัยรุ่นครับนี่หลายแฮงครับพี่น้อง
ผสมให้
สินค้าส่วนใหญ่นี่นำเข้าจากไทยและก็เวียดนามพี่น้องนี่กระเป๋าก็มีครับนี่ ในช่วงหลังด่านเปิดนี่ครับใครที่มีโอกาสไปเที่ยวเวียงจันทน์ก็ลองนอนค้างคืนแล้วก็ไปย่างถนนคนเดินเวียงจันทน์เบิ่งครับว่ามันสิคือประเทศไทยหรือบ่นะครับ ครับไปกันเป็นคู่นี่ก็คักพี่น้องเอ้ยนี่ บางคนก็หากันเลิกเวียกเลิกงานก็มาย่างเลาะช้อปปิ้งครับพอได้คลายเครียดนะครับนี่กินข้าวไปนำแล้วก็ถ่ายรูปไปนำครับนี่ บรรยากาศครับ ที่ริมโขงนครหลวงเวียงจันทน์นี่ครับ บางจุดนี่สามารถรับคลื่นสัญญาณโทรศัพท์หรือว่าเน็ตจากฝั่งไทยได้ครับแต่ว่าเวลาไปลาวนะครับเปลี่ยนเป็นซิมเน็ตลาวจะดีที่สุดครับ เวลาเฮาย่างที่ถนนคนเดินนะครับคนหลายสิฮะ อาจจะหลงกันได้พี่น้องเอ้ยผมเคยไปย่างกับบ่าวตือครับพี่น้องย่างไปย่างมาหลงกันครับนี่หากันก็บ่พ้อได้ให้โฆษกประชาสัมพันธ์ประกาศตามหากันพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่ามาเดินพี่น้องนี่กว่าห้องงานบุญพู้ครับถ้างานบุญนี่ครับคนหลายกว่านี้ครับอันนี้เป็นบรรยากาศไอ้ทางถนนเลียบริมโขงครับในจุดนี้ครับเพิ่นจะห้ามให้มอไซค์รถยนต์ผ่านนะครับเพิ่นย้านรถเหยียบประชาชนนะครับจะเป็นลานย่างจ็อกกิ้งแล่นปั่นจักรยานออกกำลังกายครับอันนี้เป็นบรรยากาศทางใต้ของน้ำโขงครับจะมีร้านอาหารภัตตาคารร้านกินดื่มบุฟเฟ่ปิ้งย่างให้ประชาชนได้ลงมากินข้าวนะครับ เพิ่นจะจัดโซนจัดล็อกให้จุบเจือด้วยครับเพื่อความปลอดภัยและก็ระเบียบเรียบร้อยรักษาความสะอาดได้อย่างงามเลยพี่น้อง
ยาวไปพุ่นมีบ่อนอันนั้นจอดรถนะครับพี่น้อง มีปีนผาบ่มีสไลเดอร์ บรรยากาศ
นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืนที่ริมโขงเวียงจันทน์ครับศูนย์อาหารครับนี่มีหลากหลายเมนูหลายประเภทครับอาหารไทยอาหารจีนอาหารเวียดอาหารลาวครับใครอยากกินหยังก็เลือกกินเลยครับมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เรานั่งแล้วก็มีเวทีการแสดงให้เราชมนะครับนี่ เห็นแล้วก็อยากไปเด้อครับบัดนี้ <laughs> คาแต่ด่านนี่แหละครับบ่เปิดจักเทื่อหั้นนะ เอฟ ซี สปป.ลาวเป็นไดน้อครับอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ครับสบายดีเด้อครับช่วงนี้ก็ด่านไทยลาวก็ยังบ่เปิดอยู่ครับผมก็ยังบ่สามารถที่จะข้ามไปเที่ยวหรือว่าไปออนทัวร์ที่ฝั่งสปป.ลาวได้อยู่เนาะครับอันนี้เป็นคลิปสหายเทอรี่อีเวนเจอร์ครับเพิ่นไปออนทัวร์แทนผมครับ ฝากความคิดฮอดด้วยครับเด้อ เอาพี่น้องครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่สหายเทอรี่อีเวนเจอร์ครับเพิ่นย่างพาชมบรรยากาศที่ริมโขงครับ
ด้านหลังมีร้านอาหาร มีร้านลอยฟ้า เพิ่นเฮ็ดให้แสงสีสวยงามแต่กลางคืนบรรยากาศ จะดีเนาะ
<laughs>
พี่น้องสำหรับโซนนี้แม่น
ครับพอย่างมาโซนทางใต้ครับก็จะเป็นร้านขายพวกหมูกระทะ ซิ้นดาด บุฟเฟ่ต์ แล้วก็พวกยำจีนหม่าล่า หรือว่าจะเป็นร้านเมนูนี่ครับปิ้งปลาหมึกสด แล้วก็มีพวกตำบักหุ่งครับ มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เรานั่งกินทางหลังร้านพู้นล่ะครับนี่ บรรยากาศครับทางหน้าก็จะมีพวกร้านขายไข่ลูกครับ นึ่งไข่ลูกนะครับ แล้วก็มีพวกเมนูปิ้งเอ็นจ้ามเอ็นครับ ซึ่งเป็นเมนูเด็ดครับ กินแกล้มเบียร์นี่แซ่บเดะครับ
ลูกละสองพันกีบ หรือสามพันกีบ
อันนี้ครับร้านหนิงตำแซ่บ ตำทุกอย่างครับ ตำป่า ตำซั่ว ตำข้าวปุ้น ตำหอย ตำทะเล มีทุกประเภทครับร้านนี้นะนี่ ปิ้งจีนหรือว่าไข่เข้าไข่ลูกก็มีครับ
ไข่ลูกสองหน่วย
บรรยากาศก็คล้ายๆโต้รุ่งบ้านเฮาครับพี่น้อง แนวกินหลากหลายนานาชนิดครับ
ร้านขายอาหารการกินเนี่ยยาวมาฮอด
อันนี้ร้านขายลูกชิ้นทอดครับ ลูกชิ้นฮอทดอกทอดร้านนี้นะนี่ แล้วก็มีเครื่องดื่มบริการครับ อันนี้เป็นร้านขายไข่ลูก แล้วก็มีเมนูผัดหมี่ลาวครับ เพิ่นขายเซตละห้าพันกีบประมาณสิบหกสิบเจ็ดบาทเงินไทยครับ อันนี้ติ่มซำแล้วก็มีเมนูหม่าล่าครับนะนี่ไส้กรอกฮอทดอกครับ บรรยากาศยามแลงช่วงประมาณทุ่มครึ่งครับ สหายเทอรี่เอเวนเจอร์เพิ่นพามาออนทัวร์นะนี่ พี่น้องร้านขายหมากผลไม้ปั่นครับ สาวรส หมากม่วง หมากนัด หมากแตงโมครับ เพิ่นขายครับนี่ผัดหมี่ครับนี่สหายเทอรี่เอเวนเจอร์ซื้อผัดหมี่ไปต้อนเมียครับ เมียถ่าอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินข้าวอยู่ คาไปเลาะไปทัวร์ให้ผมอยู่ครับ
บ่มีอยู่นี่เพิ่นก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวแหละพี่น้องมา มาคั่ว เราซื้อห้าพันกีบ แถวนี้ก็ขายปิ้งย่างเนาะ เนี่ยยำนี่ยำจีนนี่ทางด้านไกลๆพู้นก็เป็นอันน่ะร้านอาหารร้านอาหารใหญ่ตัวนั้นเนาะ อันนี้มันร้านอาหารแคมทาง อีกฝั่งหนึ่งของทางก็เป็นร้านขายน้ำแม่นบ่ซื้อน้ำถุงเท่าใดห้าพันน้ำลิ้นจี่เนาะน้ำลิ้นจี่น้ำก็ถุงหนึ่งห้าพันกีบมีหลายน้ำเนาะอิหยังอันนี้ บลูฮาวาย ชื่อมันตามมันป้ายนี้เลยวะหมากลิ้นจี่น้ำมะพร้าวนี่น้ำหมอน้อย
ครับนี่คือบรรยากาศยามแลงในช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีครับก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดครับเป็นบรรยากาศที่ประชาชนพากันมาออกกำลังกายครับมาเต้นแอโรบิกครับนี่บรรยากาศนี่คักขนาดครับเต้นเพลงสากลครับพี่น้องนี่บรรยากาศม่วนๆครับนี่ เอเป็นเอวเด้งเป็นเด้งครับนี่พากันฟิตขนาดครับ กีตาจะไปม่วนนำเด้นี่ ครับก็เป็นบรรยากาศยามแลงครับที่ริมโขงนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวครับมีทั้งบ่อนช้อปปิ้งเสื้อผ้าแฟชั่นบ่อนกินข้าวแล้วก็บ่อนออกกำลังกายเต้นแอโรบิกครับอยู่บ่อนเดียวกันเลยครับนี่ลานกว้างๆพี่น้องเอ้ยเวลาเราไปย่างไปเที่ยวหลายคนนี่เราต้องนัดกันจบเจือด้วยครับย้านหลงกันนะครับ คนหลายเพราะงานบุญบ่ได้ครับช่วงห้าโมงไปหาทุ่มหนึ่งนี่ถือว่าเป็นช่วงในการมาย่างที่ริมโขงนครหลวงเวียงจันทน์ครับซึ่งเป็นมนต์เสน่ห์ในการมาเที่ยวเมืองหลวงสปป.ลาวครับ